สำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ครับ ผมในฐานะที่เป็นสสเป็นคนที่ดูแลพื้นที่ของพี่น้องชาวเชียงรายนะครับแล้วก็เป็นสสที่ดูแลเรื่องของประเด็นทางด้านสาธารณสุขที่ ติดตามในสภามาโดยตลอดเนี่ยผมก็อยากจะฝากถึงพี่น้องทุกคนครับว่าในหลายๆประเด็นที่ผมได้ทำไปไม่ว่าจะประเด็นเรื่องของการดูแลเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาลเรื่องของสาธารณสุขณทุกวันนี้เนี่ยหลายๆเรื่องก็ได้รับการแก้ไขหลายๆเรื่องก็ได้รับการ แก้ปัญหาไปแล้ว เรื่องของประเด็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมยาสูบที่การให้สิทธิผู้สูบบุหรี่เรื่องของการที่เอาบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาบนดินเรื่องของการคุ้มครองเรื่องเรื่องของสิทธิ์ของผู้บริโภคหรือว่าผู้จำหน่ายผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ผ่านกรรมาธิการการสาธารณสุข หลายๆประเด็นที่ผมทำไปในเชิงประเด็นเนี่ยก็มีผลงานที่ออกมาก็อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยที่ติดตามในเรื่องนี้ก็ฝากให้กำลังใจกันต่อแล้วก็ฝากสนับสนุนผมต่อในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ในส่วนของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแล้วก็สี่ปีที่ผ่านมาในช่วงที่ผมทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็ได้ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ถือว่าได้เป็นสสที่หลายๆคนบอกว่าเข้าถึงง่าย เป็นสสที่เดินเข้าไปหาที่บ้านโดยที่ไม่ต้องรอให้ทุกคนเดินเข้ามาหาเป็นสสที่ เน้นทำผลงานมากกว่าเน้นสร้างความ ขัดแย้งหรือประเด็นทางการเมืองอันนี้ผมคิดว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาหลายๆคนก็เห็นหน้าค่าตาผมดีในในแต่ละพื้นที่ก็อยากจะฝากครับว่าผมไม่ใช่เป็น ผู้สมัครที่มีพื้นฐานทางการเมืองอยู่เดิม ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้สมัครที่มีเครือข่ายหรือตระกูลทางการเมืองอยู่เดิมแต่ผมเป็นผู้สมัครที่ ตั้งใจ ที่จะเป็นตัวแทนเป็นเหมือนลูกหลานเป็นเหมือนพี่น้องของทุกคนเนี่ยที่จะเอาปัญหาของญาติตัวเองของพี่น้องของตัวเองเนี่ยมาแก้ปัญหา ญาติพี่น้องที่อยู่ในเขตหนึ่งจังหวัดเชียงรายซึ่งผมเนี่ยเข้าไปสัมผัสแล้วผมจะเอาปัญหาทุกปัญหาเข้าไปแก้ไข แน่นอนว่าการที่มีพ่อแม่พี่น้องเป็นตระกูลของผมผมเป็นญาติของทุกคนผมจะต้องทำให้ทุกคนมากกว่าที่ผมจะทำให้บ้านผมหรือว่าทำให้ตระกูลผมแน่นอน เชียงรายครับเป็นจังหวัดที่ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ต้องทำเชียงรายเป็นจังหวัดที่ยังมีโอกาสอีกเยอะครับผมขอเป็นคนหนึ่งที่จะมาทำให้โอกาสของจังหวัดเชียงรายและโอกาสของทุกคนเข้ามาแล้วก็ทำให้ทุกคนได้รับการดูแลอย่างดีและมีความสุขครับมีชีวิตที่ดีในจังหวัดเชียงรายและประเทศไทยต่อไปขอบคุณครับ ครับผม ประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ย ได้งูเห่าคนนี้แหละครับที่มาช่วยในการที่จัดการเรื่องของโควิด ถ้าวันนั้นเนี่ยผมเนี่ยยัง ได้แค่พูดในสภาได้วิพากษ์วิจารณ์เฉยๆเนี่ยการทำงานในพื้นที่ทำไม่ได้ แต่วันนั้นเรื่องของวัคซีนผมมาช่วยประสานงานกับอสมช่วยประสานงานกับสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดจนทำให้จังหวัดเชียงรายมีการจัดการเรื่องวัคซีนได้ดี ผมมาช่วยประสานงานเรื่องของเตียงคนไข้เอ่อ เอ่อเตียงคนไข้ที่โรงพยาบาลเตียงคนไข้ hospital เตียงคนไข้ที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านการระบบการช่วยเหลือคนไข้กักตัวทำให้จังหวัดเชียงรายรอดพ้นตรงนั้นขึ้นมาได้ เรื่องของการคัดกรองได้รับการสนับสนุนชุดตรวจได้รับการเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ คนที่ถูกเรียกว่างูเห่าเนี่ยทำเพื่อให้ประชาชนได้ แก้ไขปัญหาเรื่องโควิดได้และ ในส่วนของการจัดการหลังโควิดครับจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดแรกๆในประเทศไทยที่ ประกาศเปิดจังหวัดประกาศเปิดเศรษฐกิจเปิดประกาศเปิดการท่องเที่ยวประกาศเปิด ร้านอาหารร้านนวดร้านผับบาร์ทำให้คนเชียงรายเริ่มกลับมามีเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ ตรงนี้เนี่ยก็มาจากการประสานงานการช่วยเหลือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่งูเห่าคนนี้ครับไปประสานงานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คำถามว่า คำว่างูเห่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเมืองเพื่อจะทำให้มีการ ดิสเครดิตกันมีการพยายามหาประเด็นทางการเมืองมาเล่นกัน แต่ถ้าพูดถึงเนื้องานแล้วเนี่ย งูเห่าคนนี้ทำให้ประชาชนเชียงรายรอดพ้นจากภัยโควิดมาได้ งูเห่าคนนี้ทำให้คนเชียงรายเนี่ยในหลายๆพื้นที่ได้รับการแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าสสหลายๆคนครับ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแสดงตัวว่าเรื่องที่ถูกต้องในบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องของการเอาเรื่องโควิดมาเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของการเอาชีวิตพี่น้องประชาชนมาเป็นประเด็นของการเมืองเรื่องของการที่ทำให้ประชาชนต้องไปเดือดร้อนโดนคดีความเสี่ยงชีวิต เพราะว่าเรื่องของการเมือง ตรงนี้เนี่ยเราต้องยึดที่จุดเริ่มต้นของพวกเราสมัยครับจุดเริ่มต้นของผมจุดเริ่มต้นของการเข้ามาพรรคอนาคตใหม่คือการที่ รวมประชาชน ให้ประชาชนรวมกันเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วไปต่อสู้กับอำนาจที่มากดขี่ประชาชน แต่หลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบสิ่งนี้กลายเป็นว่าหลายๆคนลืมไป ประชาชนยังถูกแยกเป็นกลุ่มเป็นเหล่าอยู่ ประชาชนยังถูกแยกด้วยเหตุผลทางการเมืองอยู่ตรงนี้เนี่ยทำให้ ผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครับและด้วยเหตุผลของการจัดการเรื่องของโควิดทำให้ผมคิดว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยผมทำเพื่อประชาชนแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ผมยอมโดนด่าครับแต่ว่าในวันนี้ผมพิสูจน์แล้วว่าการเป็นงูเห่าของผมทำให้ประชาชนชาวเชียงราย มีการมีชีวิตที่กลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นและดีขึ้น
พอพอสักหน่อย คุณหมอครับเอ่อ ตอนนี้ทางคุณหมอ ก็ หาเสียงพบปะประชาชนเป็นปกติใช่ไหม
ครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่ ได้มีเวลาในพื้นที่เต็มที่ครับก็ได้ทำลงพื้นที่นะครับได้มาพบปะประชาชนในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็เดินสายไปทุกหมู่บ้านครับจากเดิมเนี่ยที่ตอนที่ทำงานที่มีเวลาในสภาประชุมสภาพอเสร็จจากประชุมสภาก็เราก็มาทำงานในพื้นที่เหมือนเดิมแต่ช่วงนี้เนี่ยก็เข้มข้นหน่อยเนื่องจากว่าพอมีเวลาก็ไปพบปะ ไป มอบถึงเรื่องของนโยบายแนะนำเรื่องนโยบายในแต่ละพื้นที่อย่างละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็เดินสายไปพบปะแล้วก็รวมถึงไปถามสารทุกข์สุขดิบของคนในพื้นที่เพราะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย สองสามปีที่ผ่านมาก็ได้มีการ สนับสนุนและมีการช่วยเหลือกันในพื้นที่อย่างเช่นเรื่องของถุงยังชีพช่วยคนไข้ที่กักตัวเรื่องของการ หารายชื่อนะครับในคนที่ต้องการฉีดวัคซีนและประสานเรื่องของวัคซีนให้แล้วก็เรื่องของชุดตรวจ เอ ที เค เรื่องของการคัดกรองในช่วงนี้ที่เราทำไปช่วงช่วงที่มีโควิดระบาด ตอนนี้ก็ถือว่าถือว่าถึงเวลาที่กลับไปหาแล้วก็ไปดูว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วก็ได้รับ ฟังเรื่องของข้อมูล ปัญหาในหลายๆด้านแล้วก็รวมรวมถึงนำเสนอเรื่องนโยบายของของพรรคในการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยครับ
ในส่วนของตอนนี้นี่คือหวั่นไหมฮะเรื่องการที่เราจะต้องมาแข่งกับ คนที่แข็งกว่าในพรรค เพื่อไทย
อืมครับ
โดยเฉพาะของ สายสายเลือดทางการเมืองของเขามีที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการรักษาแชมป์เนี่ยพอเราเป็นแชมป์ขึ้นมาปุ๊บทุกทุกคนที่เข้ามาที่ที่ต้องการจะได้ตำแหน่งแชมป์กลับไปเนี่ยก็แน่นอนว่าเราเนี่ยเป็นเป็นเป้าที่ให้ทุกคนเนี่ยก็เข้ามาเพื่อจะเอาตำแหน่งไปทีนี้ ในช่วงที่ผ่านมาต้องต้องบอกตามตรงว่าเป็นโอกาสในช่วง สามสี่ ปีเนี่ยที่ได้ทำงาน ผมเนี่ยไม่มีพื้นฐานในการเมืองมาก่อนเลยแต่ว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงประชาชนที่ลำบากในช่วงของโควิดมีเรื่องของภัยธรรมชาติน้ำท่วมแม้กระทั่งช่วงของ ที่มีไฟป่าเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ได้ไปช่วยทำงานช่วยได้ไปช่วยช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้ประสานงานกับทั้งทางฝ่ายปกครองในพื้นที่ทั้งทางฝ่าย เทศบาลฝ่ายอบตในพื้นที่เนี่ยทำให้ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเราก็เริ่มสร้างเครือข่ายที่ที่ช่วยกันทำงานได้มากขึ้นแล้วก็ประชาชนเริ่มเห็นผลงานเรามากขึ้น อันนี้เนี่ยเป็นข้อที่ทำให้ผมคิดว่า ทำให้เราสู้สามารถสู้กับสิ่งที่เราเรียกว่าบ้านใหญ่ในพื้นที่ได้ แน่นอนว่าสิ่งที่เรานำเสนอครับสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยคือการเข้าถึงง่าย การที่เราไม่ใช่คนที่ที่มาจากบ้านตระกูลการเมืองแต่ประชาชนเนี่ยสามารถมีอะไรเข้ามา ขอความช่วยเหลือมาปรึกษาหารือและนำเสนอปัญหาของเขาให้ผมไปพูดต่อได้หลายๆเรื่องเนี่ยก็เริ่มเห็นผลว่าได้รับการแก้ไขปัญหาในชุมชนปัญหาในหมู่บ้านได้รับการแก้ไขอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า ใช้ผลงานใช้การทำงานที่ผ่านมาสู้กับสิ่งที่เราเรียกว่าบ้านใหญ่หรือว่าตระกูลการเมืองเก่าได้ที่มีฐานเก่า ตอนนี้ต้องบอกว่า หลายๆคนหลายๆพื้นที่เนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาเริ่มมาพูดคุยเริ่มมา แนะนำหลายๆอย่างนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงช่วงหัวเรียวหัวต่อสุดท้ายละก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเนี่ย หลายๆพรรคหลายๆคนที่เป็นผู้สมัครก็มีกลวิธีที่ต่างกันผมคิดว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยประชาชนก็จะเป็นผู้ตัดสินใจเองครับว่า ถึงเวลาแล้วจะเลือก ตรงไหนเลือกใครเลือกคนที่เข้าถึงง่ายเลือกคนที่มาดูแลเขาอยู่ตลอดหรือว่าเลือกคนที่ จะทำงานในเชิงการเมืองอย่างไรอันนี้คือประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจครับ
ตรงๆเลยคือกลัวไหมฮะหวั่นไหมฮะ
ไม่กลัวนะ <laughs> จริงๆแล้วพอมาอยู่จุดนี้ไม่ว่าที่ในช่วงการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจากผมเนี่ยเป็นผู้สมัครที่ไม่มีใครรู้จัก มาถึงวันนี้เป็นเป็นผู้สมัครที่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อเพื่อให้ประชาชนเลือกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ไม่ได้กลัวไม่มีความกังวลเลยทั้งสิ้นคือเน้นว่าเราทำงานเต็มที่ครับ เอ่อเข้าหาประชาชนอยู่กับประชาชนโดยตลอดเนี่ยไม่ว่าการเมืองมันจะเป็นแบบไหนเนี่ยผมคิดว่าเราก็พร้อมที่จะที่จะเดินหน้าพร้อมที่จะต่อสู้ในในเกมการเมืองนะครับเพราะว่าเพราะว่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เราทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นตัวที่เป็นคนที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเชียงรายหรือว่าประเทศไทยก็ตามเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะ คนที่เป็นตระกูลการเมืองเท่านั้นแต่มีคนที่เข้ามาทำงานแล้วทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วก็ทำได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมยืนยันว่าไม่ได้มีความกลัวแต่อย่างใดแล้วทุกวันนี้ที่ทำงานเต็มที่ทุกวันนี้ที่ เข้าไปพบปะพี่น้องประชาชนทุกที่และทุกวันนี้ที่เดินไม่ว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยกลายเป็นว่าพอเราเดินนำไปทุกคนก็จะมีการเดินตามมาเหมือนกันทุกคนก็กลายว่าประชาชนได้ประโยชน์ครับจากการที่ทุกคนก็ต้องเดินเข้าหาประชาชนจากเดิมเนี่ยประชาชนจะต้องเดินเข้าหาอันนี้คือสิ่งที่เราทำไว้ให้ในพื้นที่ครับ
มีมีคือหลายๆคำถามที่เขาถามมาว่า คือตอนนี้ คนเชียงรายเองก็บอกว่าไม่เอาพรรคภูมิใจไทย
อืมอืม
อันนี้ความรู้สึกยังไงฮะ
อืม ก็จริงๆแล้วอ่ะเอ่อเรื่องของการเมืองอะครับ ผมคิดว่าถ้าเชียงรายอะครับเราเราเรายังยึดติด กับกับภาพเดิมๆยึดติดกับความคุ้นเคยเดิมๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ยังก้าวข้ามกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปไม่ได้ อย่างเช่นตอนที่ผมเข้ามาในการเมืองใหม่ๆเนี่ย ผมมีคำถามก่อนที่เข้ามาในวงการการเมืองว่าทำไมเชียงรายเราถึง ไป ไกลกว่านี้ไม่ได้เชียงรายผิดตรงไหน เชียงรายเป็นจังหวัดที่มีรอยต่อต่อระหว่างประเทศเมียนมาต่อระหว่างลาวแล้วต่อไปจีนได้เป็นประตูสู่สู่ภูมิภาคนี้ได้ทำไมเชียงรายถึง ยังเป็นจังหวัดที่ประชากรมีรายได้น้อยอยู่ ทำไมเชียงรายยังมีระบบขนส่งสาธารณะที่ รถเมล์แดงเชียงรายเชียงรายเชียงของยังเป็นรถเมล์เก่าๆอยู่ อันนี้ยี่สิบสามสิบปีที่ผมอยู่เชียงรายมาเนี่ยก็เป็นแบบนี้อยู่ตลอด นี่คือสิ่งที่ คำถามที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ถ้าวันนี้เนี่ยคนเชียงรายลองนึกดูครับเราลองเปลี่ยนใหม่ดู นะครับจากการที่เลือกพรรคการเมืองเดิมๆมาแล้วเนี่ยลองมาเลือกสิ่งใหม่ดูบ้างแล้วถามว่า ให้โอกาส ลองการเปลี่ยนครั้งนี้จะเกิดอะไรดีขึ้นบ้างอย่างเช่น อย่างเช่นในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงในบางส่วนแล้วอย่างผมเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ เราเป็นการเลือกตั้งระบบที่มีบัตรสองใบครับ บัตรสองใบคือบัตรใบแรกเลือกสสเขตบัตรอีกใบหนึ่งเลือกพรรคก็เป็นสิ่งที่ประชาชนก็ก็สบายใจขึ้นว่า เลือกสสเขตที่จะมาดูแลปัญหาสสเขตที่เข้าถึงง่ายสสเขตที่จะเดินไปหาทุกคนทุกบ้านได้ เลือกพรรคถ้าไม่รักพรรคภูมิใจไทยถ้ายังคิดว่าพรรคเดิมๆยังที่ผูกพันกันอยู่ยังช่วยได้ดีอยู่พรรคที่มีกระแสในโซเชียลดียังพึ่งพาอาศัยได้อยู่ก็เลือกพรรคตามนั้นได้ แต่สสเขตก็เป็นอีกใบหนึ่งที่จะมาดูแลทุกคนอันนี้คือทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้โจทย์ที่แตกต่างไปคือไม่ว่าคุณจะสังกัดพรรคไหนก็ตามแต่สสเขตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีหน้าที่ที่จะดูแลคนในเขตแล้วก็ เอาสิ่งที่เป็นปัญหาในเขตเนี่ยไปบอกต่อได้ทำให้ระบบของการเมืองหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยสสเขตครับจะมีความสำคัญมากกว่า สิ่งที่เราเรียกว่า คะแนนพรรคด้วยซ้ำไปครับ
ความรู้สึกยังไงฮะกับคำว่า งูเห่าฮะตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าการที่ถูกเรียกว่างูเห่าเนี่ย เเราต้องเราต้อง เราต้องไปดูหลายๆหลายๆส่วนตอนนี้ครับ นักการเมืองหลายๆพรรคมีการขยับเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางย้ายพรรค คนที่บอกว่าเป็นงูเห่าคือคนที่ย้ายจากพรรค พรรคหนึ่งไปพรรคหนึ่ง พรรคฝ่ายค้านไปพรรครัฐบาลเรียกว่างูเห่า แต่คนที่ย้ายจากพรรคพรรครัฐบาลณวันนี้ย้ายไปอยู่ในพรรคฝ่ายค้านเรียกว่ามีอุดมการณ์ แบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อาจจะไม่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 ถูกต้องนักทีนี้ คำว่างูเห่าเนี่ยมันมาจากการที่ วันหนึ่งผมตัดสินใจทางการเมือง การตัดสินใจนี้เนี่ยผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนครับว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นเนี่ยผมถึงตัดสินใจแบบนี้ เพื่อนๆที่อยู่ในพรรคก้าวไกลเพื่อนๆที่มาจากพรรคอนาคตใหม่ทราบดีครับ เพื่อนๆรู้ว่าวันที่ผมตัดสินใจวันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากเรื่องของการที่ได้รับการเชิญชวนจากใครไม่ได้มารับ เรื่องของรับเงินรับสินบนรับการชักชวนจากใครแต่มาจากวันที่วันหนึ่งเนี่ย เราไปกันสุดทางแล้ว ผมเป็นคนหนึ่งครับที่วันที่ยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วผมบอกว่า ผมจะไปต่อกับพรรคก้าวไกลและไปต่อให้จนสุด วันที่สุดทางผมไม่เคยบอกครับว่าทำไมเราถึงสุดทางนะวันนั้นมันมีหลายประเด็นหลายเรื่องที่เราคุยกันแล้วเราคุยกันจบแล้วว่าเราไปต่อไม่ได้ สุดท้ายที่ผมทำในวันนี้มันส่งผลครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ผมถูกเรียกว่างูเห่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาณวันนี้ ผมบอกได้เลยว่าประชาชนในอำเภอเมืองเชียงรายในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ย ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาช่วงที่คนเนี่ยกำลังสับสนเรื่องวัคซีนผมมาแก้ปัญหาเรื่องวัคซีนให้ในเขตพื้นที่ ครับครับ